บางท่านที่เดินทางมาจาก ที่อื่นหรือว่าที่ใดก็แล้วแต่ มาวันนี้ มาด้วยใจรักเจ้าภาพ ร่วมบุญกุศลกับเจ้าภาพและเจ้านาค จิรชัยนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นหลานในไส้ เพราะผมเองนั้นก็ อยู่บ้านติดกันนะครับ ผมอยู่ที่หมู่2บางพีน้อย หมู่3หมู่4หมู่5หมู่6หมู่7หมู่9หมู่10ครับพี่น้องผมหมดนะครับ11 13อะไรกันแล้วแต่ ทำหน้าที่ตรงนี้ ครับ ทำหน้าที่ตรงนี้ บนเวทีแห่งนี้ไม่เหมือนกับอภิปรายในสภาครับ เพราะอภิปรายในสภานั้น ไม่มีความผิด แต่ว่าเราจะไม่กล่าวคำหยาบไม่ใส่ร้ายป้ายสีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง กรุงศรีวิไลนั้นรับใช้น้องมาในจอภาพยนตร์ 49 ปีเต็มครับ ผมบอกประธานสภาผู้แทนราษฎรว่าผมไม่เคยที่จะไม่เสียภาษีแม้แต่ปีเดียว เสียภาษีอย่างนี้มาตลอดและผมก็กราบเรียนท่านประธานสภาไปว่า ถ้าทุกคนในประเทศนี้ ที่มีรายได้ แล้วไม่หมกเม็ดไม่หนีภาษีประเทศไทยทั้งประเทศถนนต้องเป็นทองคำครับ ประธานบอก ใช่แล้ว วันนี้ เรามาร่วมงานบุญ มาด้วยความรักและเคารพ เจ้าภาพ จิรชัยนั้นถือว่าได้เป็นอภิชาตบุตรบุตรที่ประเสริฐด้วยคุณงามความดีจริงๆ เป็นลูกผู้ชายสมภาคภูมิ ขอบุญบารมีแห่งองค์พระพ่อสยามเทวาธิราช บุญบารมีแห่งองค์ พ่อพุทธโสธรหลวงพ่อโตวัดบางพลีพระแม่ธรณีพระแม่คงคา ปกป้องให้ครอบครัวของท่านนั้นพบแต่ความผาสุกตลอดกาล ลูกนี้แล้วท่านจะได้เป็นสาวก อันสมบูรณ์แบบทำหน้าที่ของลูกผู้ชายเป็นสาวกของสัมมาพุทธเจ้า ในพระพุทธศาสนาของเราต่อไป ความดีของท่านครั้งนี้คืนนี้วินาทีนี้เป็นความดีที่ประเสริฐสุดทั้งเจ้าภาพและเจ้านาคครับ จึงกราบขอบพระคุณนะครับถ้ามีสิ่งไรผิด ขาดตกบกพร่องผิดบ้างพลั้งไป น้องสาว น้องเขย ก็ขออภัยพี่น้องไว้ณที่นี้ด้วยโอกาสหน้ามีเวลาแล้วได้พบกันยาวๆนะครับ ถ้าเผื่อว่าวันพุธพฤหัส พี่น้องก็เปิดช่อง รัฐสภาดูนะครับทีวีช่องรัฐสภาตั้งแต่8 โมงครึ่ง 9 โมงครึ่งจนถึง